สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับนายเบียงอีกเช่นเคย ผมจะมาเล่นสงครามประเทศ อันนี้ประเทศต่อประเทศนะ ก็มาดูกัน โอ้ย ไม่ทันได้เตรียมตัวเลย แป๊บแป๊บรอกันก่อนสิ สงครามประเทศ สงครามประเทศ แล้วก็ เรียบร้อยหนึ่ง แล้วก็อะไรดี อะไรดี อะไรดี skill เฮ้ยรอกันสิ ผมเป็นฝ่ายป้องกันนะครับ ตีกับน้ำตกเจ้ยอยู่ไหน มองไม่เห็นเลย โอ้โห เราองครักษ์เหลือ3อยู่ ใช่ไหมวะ หรือ2หรือ3เราต้องปกป้องแต่ละที่ ใช่ป่ะมันคืออะไร หรือองครักษ์ มองไม่ค่อยเห็นเลยแหลกชิบหายเลย ต้องปรับอันนี้ ภาพสวยๆเลย องครักษ์ใครเหลือน้อยเนี่ย เหมือนไม่ค่อยได้เห็นเลย ไม่ค่อยได้ตีเลย เซ็ง มันคืออะไร เอ็มฮอลลี่อยู่ด้วยหรือไง อือหือ อืม เอาเล็กๆหน่อย โอ้ย อือหือ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ตามล่า สงครามประเทศมีให้เวลา15 นาทีแต่สุดท้ายส่วนใหญ่ก็เล่นไม่ถึง15 นาที อ้าว สรุปยังไง ได้5,000ชนะเหรอ อ้าวยังไงเนี่ย คนชนะคือ เอ้ยเรา บวกไม่เห็นมาเลย จบแล้ว ไหนลองเข้าดิ สงครามได้ครบตาย5 ครั้งแล้วไม่สามารถเข้าสงครามได้อีกอ้าว ยังไงวะ ใครชนะเนี่ย ชนะปะอ้าวนี่ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูสักพัก อ่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อ อ้าวเรียบร้อยต่อมาอาณาจักรเพลิงถูกอาณาจักร ทำลายอ้าวชิบหายแพ้วันนี้ อุ้ยแพ้ อ้าวแพ้เหรอ เออก็ประมาณเท่านี้ได้ค่า EP เวลาลงแต่ละครั้งก็ เลี้ยงดู ไอความหวัง 5,000 5,000 แล้วก็ว่าประมาณเท่านี้แหละ สวัสดีครับ มีทุกวันเสาร์นะครับประมาณ3 ทุ่มแล้วแต่สงครามแต่ละประเทศประมูลนะครับ อะไรวะแพ้ เซ็ง